สวัสดีครับ <coughs> พบกับไทเกอร์ เอ็ม เอ็น ที บี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องนะครับ อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะครับ เปิดพัดลม กันร้อน เล่าสู่กันฟังเรื่องของ AirAsia Food นะครับ มีคนสอบถามมา เอฟ ซี นะครับ ขาประจำเลยคนนี้ อ่าถามเขาถามว่ามันจะยั่งยืนหรืออะไรไหม อ่า ตอบประเด็นแรกเลยมันจะยั่งยืนไหม ผมมองว่ามัน คือมันก็ต้องดูอะไรหลายๆอย่างอะเนาะ ทำไมธุรกิจของโกเจ็กทำไมถึงไม่ยอม คือทำไมเขาไม่กลับไปเลยล่ะ แต่เขายอมขายให้กับ เอเชีย นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าเขาอาจจะลงทุนไปเยอะนะครับ อย่างน้อยคือถ้ามีคนมาซื้อต่อ เขาก็ได้เงินก้อนกลับไป แข่งขันกับคู่แข่งของเขาในถิ่นถิ่นของเขาที่เขาสามารถสู้ได้ เมื่อในเมื่อเมื่อในสนามเราเปรียบเทียบเหมือนสนามรบไหมนะ เมื่อในสนามรบในในในประเทศไทยเนี่ยมัน มันแน่นแหละ แล้วมันคู่แข่งมัน มันแข็งแกร่ง มันไม่สามารถโค่นมันได้ ก็ต้องปล่อยให้เขาไป ส่วน AirAsia Food เนี่ยจะยั่งยืนไหม เท่าที่ไปติดตามในพวกเพจ อ่า จริงๆอ่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันมันยั่งยืนอะไร มันจะมีพวกแบบ ถ้าเรา search ตอนเนี้ยใน AirAsia Food ใน Google มาเนี่ย มันจะมีหลายเพจมากนะครับ พวก Marketing Online หรืออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ แต่จำชื่อได้เลยคือ Brand Insight Brand Insight นี่ติดตามมานาน แล้วก็ เคย ได้สปอนเซอร์จากเขาเมื่อต้นปี นะครับ อ่า ก็มันธุรกิจของ Air Asia เนี่ยมันมีหลายอย่างมาก ถ้าเราไป เราต้องโหลดแอป Super App ก็คือแอป Air Asia เนี่ยมาใช้ดู ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ Air Asia Air Asia เนี่ยได้ทำการเปิด ให้ลูกค้าสั่งซื้อผ่านแอป Super App ของเขาเนี่ยได้แล้วที่เป็นการส่งอาหาร Delivery นะครับ ในเขตตัวเมือง ห้วยขวางดินแดง รัชดา จตุจักรอะไรโซนนั้นอะวันก่อนที่ผมเข้าไปในในได้งานเข้าไปในเมืองก็เห็นกล่องสีแดงที่เป็น Air Asia นะครับ คือในธุรกิจของเขาเนี่ยมันมีสายการบิน เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบสายการบินกับรถทัวร์มันคล้ายๆกัน ถูกปะคือการเอาคนจากจุด A ไปจุด B อย่างเช่นรถตู้ก็เหมือนกันจากจุด A ไปจุด B ในส่วนของพื้นที่โล่งในตัวของไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน อ่ารถบัสหรือรถตู้เนี่ย มันจะมี เขาฝากของ เช่น ฝาก อ่า ฉัน ฉันจะส่งน้ำส้ม ผมเคย เมื่อหลายปีก่อนที่วิ่งลาลาหมู อันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ฟังไปเพลินๆแล้วกัน เขาส่งน้ำส้มเนี่ยจากสะพานใหม่จากทอทหารอากาศเนี่ย ผมก็ถามว่าเขาส่งไปไหน ไปฝากรถตู้เอ้ย ไปฝากรถทัวร์หน่อยนะครับที่จตุจักรไปนู่นภูเก็ต นะครับส่วนมากการวิ่งรถทัวร์ก็คือ ถ้าภูเก็ตก็อาจจะมาสักสิบสองชั่วโมงเนาะถึงสิบห้าชั่วโมงประมาณนี้มันก็ พอดีก็ไปขายที่นู่นต่อได้ทันทีนะครับแน่นอนมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งที่ทางไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งหรือผู้รับแบกภาระกัน แบกรับกันไปก็ว่ากันไปถูกปะก็จ่ายให้กับรถทัวร์ไปรถทัวร์ก็ทั้งคนและทั้งของก็ บึ่งไปเลยก็จบได้แหละไม่เสียเที่ยวในของ แอร์เอเชียเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนว่าเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งคนและของที่โหลดไปข้างใต้ของเคยสั่งของจากจีนมาล่ะพวก AliExpress Shopee ก็ได้เนี่ย Lazada ที่สั่งจากจีนที่มันเป็นเซินเจิ้นนะ ถ้าก่อนโควิดเนี่ยของเนี่ยของมันจะมาอย่างเงี้ยแหละ คือมันจะฝาก ไม่ว่าจะมารถบรรทุกหรือฝากบนเครื่องบินมา ถ้าอยากเร็วแอร์ราคาสูงก็ฝากเครื่องบินมานะครับในธุรกิจของ แอร์เอเชียเนี่ยที่ผมไปอ่านมาใน Brand Insight หรือในในเพจต่างๆเนี่ยมันในในประเทศที่เขาไปเปิดให้บริการ นะครับอันนี้ต้องตัดสินใจเองนะว่าจริงๆอ่ะลองวิ่งก็ได้ไม่ได้เสียหาย การลงทุนมันมีความเสี่ยงทุกแอปอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะ Grab หรือ Robinhood หรือ ไลน์ แมน มันมีการ ล้มหายตายจากไปแน่นอนในอนาคตเราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราสมัครไปทุกแอปวิ่งไว้เผื่อๆไว้เนี่ยณวันหนึ่งแอปไหนหายไปเราก็มีแอปอื่นวิ่ง นะครับในส่วนของ AirAsia เนี่ยมันก็มีหลายธุรกิจมาก เขาเขาประกาศว่าเขาจะใช้แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเป็น super app super app หมายความว่าไงก็คือแบบในแอปนั้นมันทำได้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่การสมมติอันเนี้ยเขามาเริ่มทำธุรกิจ อ่าส่งอาหารแล้วถูกปะอาหารที่อยู่บนเครื่องบินของเขาอาจจะ มาอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาก็ได้แล้วให้ อ่าทางตัวของ ไรเดอร์เนี่ยของเขาเนี่ยเป็นคนวิ่งถูกปะ สายการบินไหนที่เขาไปเปิด เหมือนแบบสมมติว่าเขาวิ่งกรุงเทพกรุงเทพภูเก็ต อนาคตภูเก็ตก็อาจจะมี AirAsia Food ก็ได้ แต่อาจจะมีในละแวกที่มันอยู่ใกล้เคียงกับสนามบินถูกปะ ลูกค้าอยากได้อะไรสมมติว่าลูกค้าผมเนี่ยสมมติผมจะส่งของ ลังหนึ่ง ที่มันสามารถใส่มอเตอร์ไซค์ได้ ถูกปะหรือเป็นอาหารเย็นอาหารแช่แข็งที่แบบเฮ้ย ลูกค้าเนี่ยถ้ามีเงินเนี่ยเขาต้องสั่ง จากกรุงเทพไปภูเก็ตหรือจากภูเก็ตนะอาหารทะเลจากภูเก็ตวิ่ง ฝากเครื่องบินมาฟุ้งมาถึงกรุงเทพ ลูกค้าอ่าทางก็คิดค่าส่งจากกรุงเทพเท่าไหร่ถูกปะ ก็คิดไป ถูกปะก็จะมีไรเดอร์เป็นของตัวเองโดยการที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากถูกปะมันก็คือ partner เนาะเหมือนเราเป็นโรบินเราเป็น ไลน์แมนหรือเป็น Grab เนี่ยมันก็ มันก็เป็นไอ้นี่เป็นแบบเป็น partner เฉยๆเขาไม่ต้องไปดูแล อ่าสวัสดิการอะไรเรามากมาย ถูกไหม แล้วเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องการรับคน เท่าเท่าที่เห็นก็คือมีเรื่องการรับคน แล้วก็เขาเปิดหลายประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีเขามีแล้วนะ เรื่องเรื่องของพวก Delivery ของเอเชียเนี่ยเขาเริ่มมาเปิดในประเทศไทย ก็เหมือนเงินหมุนนะเอาจากอันนั้นมาหมุนใส่อันนี้ แล้วเขาก็มีธุรกิจของที่เป็นตัวของเครื่องบินอยู่แล้ว ซึ่งเครื่องบินมันทำอะไรได้หลายอย่าง ถ้าโควิดมันหมดไป มันทำอะไรได้เยอะมากมาย สมมุติว่า คุณอยากกินอะไรจากเนี่ยมาเลเซียใช่ปะ เขาก็ทำการสั่งปุ๊บเครื่องเครื่องบินฝากมาว่าช่วงเวลาไหนจะถึงกรุงเทพ เสร็จแล้วในเวลานั้นน่ะก็จะทำการเรียก ต้องการด่วนใช่ไหม ถ้าด่วนก็ติ๊กว่าด่วนก็จะมีค่าขนส่งที่เป็นตามระยะทางของ ไรเดอร์ที่เป็น AirAsia Food ไปส่งให้ นะครับ หรือว่าจะเป็นอนาคตซูเปอร์แอปนี้ AirAsia อาจจะเป็น AirAsia Car ก็ได้ เช่นเหมือน Grab Car หรือ AirAsia Taxi ก็ได้ในอนาคตถูกปะเพราะว่าหนึ่งถ้าเขามีซูเปอร์แอปตัวนี้แล้วเขาอาจจะพัฒนาไปเรื่องของ car เพราะอนาคต car จะถูกกฎหมายถูกปะ ในไม่ไม่รู้ตอนกี่วันแต่ผมคง ไม่อยากจะกลับไปวิ่งแล้วเบื่อ นะครับ วิ่งมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับ ถ้าอาจจะเป็น AirAsia Car AirAsia ตอง แท็กซี่ AirAsia van รถตู้อะไรก็ว่ากันไป อาจจะมีก็ได้เพราะว่าหนึ่งเขาให้ลูกค้าเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันได้ ลูกค้าสามารถจอง เสร็จแล้วลูกค้าต้องการว่าอ่ะฉันลงสนามบินนี้ ฉันต้องการแท็กซี่เลยไหม ถูกปะมันก็จะถูกจองอยู่ในแอป หรือคุณต้องคุณมาอาจจะมามาแบบเพื่อนฝูงสิบคน อาจต้องการ AirAsia เป็นแวนเป็นรถตู้สิบคน ต้องการไหม ก็สั่งจองผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ไรเดอร์หรือ driver ที่ทำการ เข้าร่วมโครงการกับเอเชียก็จะสามารถได้งานก็จะอาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนกับเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น Grab Car อย่างเงี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อ่าไรเดอร์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หักกันไป ในส่วนของร้านค้าก็ ค่า จี พี ก็ว่ากันไป ถูกปะ ถามว่ามันยั่งยืนไหมคำตอบเนี้ย พูดยากจริงๆ เพราะว่า เท่าที่คือ ประสบการณ์ที่วิ่ง ไม่ว่าจะเป็น UberX หรือ Grab Car Uber เราก็คิดว่ามันยั่งยืน ถ้า ตอนนั้นเจ้าของไม่ใช่เจ้าของคนเดียวกัน ผมว่า Uber ก็ยังอยู่ในประเทศไทย แต่ตอนหลังจะ Uber ได้ทุน ที่เป็นเจ้าเดียวกับ Grab ก็เลยต้องทำการ ยกตัว Uber กลับไปให้เขา อย่างตัวของปัจจุบันนี้มี Bolt นะครับ ที่เป็น Bolt Car เข้ามา Bolt มอเตอร์ไซค์เข้ามา มันก็ไม่ได้เข้ามาเต็มตัว มันเหมือนเข้ามาเพื่อแบบ หาข้อมูลอะไรบางอย่าง ถ้ามันสู้ได้มันคงทำ แต่ถ้าไม่สู้ไม่ได้มันคงกลับไปยุโรปนะครับ ยั่งยืนไหมก็ต้องลองดู เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกๆแอปที่เปิดใหม่ เริ่มต้น สาม เดือนแรก เริ่มต้น หก เดือนแรก โปรโมชั่นจะดีนะครับ ให้เราเข้าไปเพื่อทำการเก็บเงิน เก็บทรัพย์สิน อ่ะพูดตรงโกบโกยเรื่องรายได้เข้ามาให้มากที่สุด เสร็จแล้วเอาทรัพย์สินหรือเงินที่ได้จากเขามาเนี่ย เอาไปทำให้เกิดเกิดประโยชน์ เช่นไม่ว่าจะเป็นเอาไปเก็บ เอาไปลงทุนอะไรต่อ หรือเอาไปคิดว่าฉันจะเปิดร้านอะไรที่บ้านดีนะ อันเนี้ยมัน มันผมว่าเราอ่ะมีโอกาสมากกว่าหลายๆคนที่เขาบางคนไม่มีโอกาสที่จะมาทำอย่างผม ถูกไปอย่างไรอย่างพวกเรา อย่างเช่นสมัยก่อนที่ผมวิ่งแกร็บคาร์ ปีหนึ่งอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งถ้าผมวิ่งได้เต็มเวลานะ ครับ แบตจะหมดครับ ก็คืออย่างที่บอกอะว่าถ้าเราวิ่งได้เต็มเวลาเนี่ย มันก็มีรายได้ที่เยอะมากๆ ทำให้บางคนอาจจะอิจฉา แต่ว่ามันไม่มี มันไม่มีใครทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ยังไงก็เรื่องของตัวเนี้ยน่าสนใจ เอเชียน่าสนใจ ถ้า ถ้ามีโอกาสก็สมัคร แล้วก็ลอง ลองวิ่งดูถ้าชอบ ผมว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่ ที่จะไปวิ่งเอเชีย ตอนนี้ผมก็วิ่งโรบินฮูดเป็นหลัก ก็มีความชื่นชอบมันอยู่ว่าผมไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ตังค์ ตอนเช้าวิ่งออกไปเลย เติมน้ำมัน เก้าสิบบาท ร้อยหนึ่ง วิ่งไปเลยยาว เย็นหกโมงมาทุ่มหนึ่งเงินเข้ามาแล้ว ถูกไหม มันก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ในส่วนของตัวของอะไรนะ ไลน์แมน ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มัน มัน มันบังคับกันไม่ได้นะครับ สิ่งที่ผมบอกว่า มันไม่มีอะไรมั่นคงแน่นอน มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่างเช่น เกิดมาเป็นเก็ต อุตส่าห์รีแบรนด์เป็นเก็ตโกเจ็กแล้ว ยังจะสู้ไม่ได้ ผมก็คิดว่ามันจะ มันอัดโปรโมชั่นหนักมากเลยนะ ส่วนโกเจ็กเนี่ย แต่ว่าเพราะว่าหนึ่งมันทุนหนักหนา พอสมควร ผมว่ามันอัดมากหนักมากเลยนะ ใน ในกี่ปีอะ สองปีหรือสองปีหรือสามปีอะ เออ มันอัดหนักมากเลยนะ มันเลยทำให้แบบ ผมคิดว่ามันน่าจะสู้ สู้กับแก๊ปได้ ได้ ได้สูสี แต่มันเป็นว่าสู้ไม่ได้นะครับ เลยต้องยกพกทับกลับไปนะครับ ขายให้กิจการให้เจ้าอื่น ก็ยังดีที่ ที่เขาขาย พอเขาขายให้ปุ๊บเนี่ย อย่างน้อยไรเดอร์เดิมๆที่เขายังวิ่งให้โกเจ็กอยู่เนี่ย เขาก็สามารถมีรายได้เหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เรื่องนี้ก็ให้ทุกคนลอง ผมว่าถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปสมัคร ตอนนี้กำลังจะคิดจะสมัคร Shopee Food อยู่ ยังไม่ได้กดสมัครเลย เช้าวิ่งรถเสร็จกลับมาก็ต้องแพ็คของขาย Lazada เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าเราลองทำอะไรหลายอย่างนะครับ ลองทำอะไรสิ่งที่ถูกจริตกับเราอะ ถ้ามันเกิดประโยชน์ในอนาคตเราก็เลิกวิ่งไรเดอร์แล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ปีหน้าผมก็มีโครงการที่จะเปิดร้านกาแฟ ผมก็อาจจะ ชักชวนอ่า เอฟ ซี หรือเพื่อนๆก็อาจไป กินร้านกาแฟผมที่สะพานใหม่นะครับ ก็อาจจะ ก็คนเรามันต้องแบบทำอะไรหลายๆอย่างเนาะตอนนี้มันมันไม่ทำอันเดียวมันอยู่รอดยากแล้วอย่างที่อย่างที่เราทำอ่ะก็คือทุกคนสมัครแม่งหมดเลย Grab Foodpanda Gojek Get หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันโผล่ขึ้นมาให้มันแบบมีรายได้ นะมันก็สมัครกันได้หมดเลยอันนี้ก็ขอบคุณมาก เอฟ ซี นะครับที่ได้สอบถามเข้ามาก็มา พูดเล่าสู่กันฟังเนาะว่า มันมันก็โอเคอยู่นะครับไม่ไม่ได้อะไรมาก ก็ต้อง ต้องลองดูนะครับในอนาคตเป็นยังไงเดี๋ยวผ่านไปสัก สองสาม เดือนเมื่อมัน มันมันขยายขยาย พื้นที่ออกมาได้ไกลเนี่ยเรามามาคุยกันใหม่อีกทีนึงกันแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ